GoPro นะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 27 ล้านนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ 5.3K 60 เฟรมครับผม
โอ้โห ละเอียดถึง 5.3K เลย
ใช่ ถ้า Action 4 ครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 4K 120 เฟรมนะครับ ความละเอียดของรูปอยู่ที่ 12 ล้านครับ เซ็นเซอร์รับภาพค่อนข้างใหญ่นะครับ เก็บแสงเก็บสีได้ดีในที่แสงน้อยก็ถ่ายได้ดี
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ FortuneTown Channel ค่ะ และตอนนี้นะคะปิงปิงอยู่ที่ร้าน Zoom Camera ชั้น 2 FortuneTown ค่ะ เรียกว่ากินกันไม่ลงเลยนะคะ ระหว่างกล้อง Action Cam ของทั้ง 2 แบรนด์ดังค่ะ ไม่ว่าจะเป็น DJI Osmo Action 4 หรือจะเป็น GoPro Hero 12 2 กล้องรุ่นนี้นะคะ จะมีจุดดีจุดเด่น หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เอกนะคะ Product Consultant จาก Zoom Camera ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่เป็นกล้อง 2 ตัวที่เรียกว่าแบบเป็น 2 ตัวดังของกล้อง Action Cam ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไงคะพี่เอก
GoPro นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 27 ล้านนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ 5.3K 60 เฟรมครับผม
โอ้โห ละเอียดถึง 5.3K เลยแล้วอย่างของ
ใช่
DJI ล่ะคะ
ถ้า Action 4 ครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 4K 120 เฟรมนะครับ ความละเอียดของรูปอยู่ที่ 12 ล้านครับ เซ็นเซอร์รับภาพค่อนข้างใหญ่นะครับ เก็บแสงเก็บสีได้ดีในที่แสงน้อยก็ถ่ายได้ดี สามารถลงน้ำได้เลยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ
แล้วเรื่องของแบตเตอรี่ล่ะคะพี่เอกคะชาร์จหนึ่งทีอยู่ได้นานกี่นาทีกี่ชั่วโมง
ใกล้เคียงกันครับ ก็ชาร์จเต็มนะครับ ก็อยู่ได้ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงครับผมประมาณ
ก็คือแบบ continue ต่อเนื่องได้เลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะว่าหลังจากที่เราได้ลองทั้งสองรุ่นจะได้ภาพออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับผม
ไปดูกันเลยค่ะ ทดสอบการกันสั่นนะคะ นี่ลองทดสอบดูนะคะ นี่อันนี้แอบเดินเร็วนิดนึงนะคะ นี่หมุนเร็วๆนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ของกล้อง Action Cam นะคะ ทั้งรุ่น DJI Osmo Action 4 ค่ะ แล้วก็รุ่น GoPro Hero 12 ค่ะ ทีนี้ค่ะ อย่างตัวของ GoPro อะค่ะ มันแตกต่างจากรุ่น 11 ยังไงบ้างอะคะ
กันสั่นรุ่นใหม่ครับที่ทำให้มันนิ่งขึ้น
แล้วอย่างเมื่อกี้พี่เอกบอกว่าทั้งสองรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้
ของ GoPro นะครับตามสเปคมันลงได้ประมาณ
ค่ะ
10 เมตร ส่วนของ DJI เนี่ยได้ 18 เมตร
18 เมตรเลยเหรอคะก็คือถือลงไปในน้ำได้เลย
ครับผม
ไปบล็อกในน้ำได้เลย
ได้เลยครับผม
โอ้นี่ก็เป็นจุดเด่นของทั้งสองรุ่นนะคะ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของเซตแพ็กเกจด้านหลังกันสักนิดหนึ่งนะคะ ดูสิคะ มีความแตกต่างกันไงคะพี่เอก
GoPro นะครับก็จะมาพร้อมไม้นะครับสามารถกด Record นะครับหรือว่ากดเปลี่ยนโหมดได้ภายในไม้นะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ในตัวด้วยเหมือนไม้ power bank เซตมันก็จะมีตัวของไฟมาด้วยนะครับสำหรับ light ในที่กลางคืนหรือว่าเราย้อนแสงเนี่ยครับสามารถเปิดหน้าเราขึ้นมาได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตัว Media Mod สามารถเสียบพวกแท่นชาร์จหรือว่าเสียบไมค์ด้านนอกได้
อ๋อ แล้วอย่างของ DJI ล่ะคะ
ถ้า DJI นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวไม้นะครับที่เอาไว้เซลฟี่สามารถยืดได้ด้วย
โอ้ โอ้โหได้กี่เมตรคะเนี่ย
ครับผม โอ้โหยาวมากครับ
ประมาณเกือบ2 เมตรโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ขึ้นไปประมาณนี้
ทุกคนลองดูดิสูงมากเลย
ครับผมแล้วก็ตัวของแบตเตอรี่นะครับเพิ่มให้อีก2ก้อนนะครับเป็น 3 ก้อนใช่ครับ
ค่ะ มีเพิ่มให้ 2 ก้อน
แท่นชาร์จนะครับที่เพิ่มมาให้ด้วยเป็น power bank ก็ได้นะครับชาร์จมือถือก็ได้ครับผม
เรียกว่า full option ของทั้ง2ยี่ห้อเลยใช่ไหมคะแล้วแต่ละแบรนด์นะคะเหมาะกับการใช้งานหรือว่าเหมาะกับใครยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ จริงๆ2แบรนด์นี้ครับมันค่อนข้างเป็น action cam ที่ใกล้เคียงกัน GoPro เนี่ยเนื่องด้วยเขาทำมาค่อนข้างนานนะครับความเสถียรของระบบเขาค่อนข้างโอเคส่วนของไอ้ DJI เนี่ยได้เรื่องเซ็นเซอร์ที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับคนที่ร็อกแนวแบบแสงน้อยๆบ้างอะไรเงี้ยครับตัวนี้เก็บแสงสีได้ค่อนข้างดี
ก็เรียกว่าเป็นคุณสมบัติกินกันไม่ลงจริงๆเลยนะคะสำหรับกล้อง Action Cam นะคะไม่ว่าจะเป็น GoPro Hero 12 นะคะแล้วก็รวมไปถึง DJI Osmo Action 4 ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่สนใจก็สามารถแวะมาลองเล่นดูได้
ครับผม ใช่ครับมีตัว
ที่ไหนคะ
Zoom Camera Fortune นะครับชั้น2ครับผมมีตัว demo ให้ลอง test ทุกตัวเลยนะครับ
<laughs> แล้วช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ครับผม
นะคะก็แวะมาสอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะคะที่ Zoom Camera ชั้น 2 FortuneTown ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะของช่อง FortuneTown ด้วยค่ะวันนี้ปิงปิงกับพี่เอกลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ